เนื้อหมูเงี้ยอยู่ เนื้อหมูโต หมูทอดอยู่ เนี่ยกินแม่ของกู
มันถอดด้วย สวัสดีครับ มาครับพี่น้อง รวมๆพอกันครับ ตั้งแต่เป้าว่าซาตายกับว่าเรียพอกันครับมาครับ นี่ก็มากินอยู่ บ้าน ผู้เฒ่าครับ นี่ก็พอดีมาแอมแผลเพิ่น นะครับ นี่ของแท้จาก โรงงาน คือเก่าเมืองเลยครับวันนั้นตายแล้วครับ <laughs> ครับทักทายกันครับ ผมก็ว่า แต่ยังยังยากอยู่ครับ ก็ถือว่าได้ออกเฮ็ดคลิปครับ ถือว่าสิซื้อมาเฮ็ดอยู่แต่ว่า ตรงนี้ก็ไปหาปลูก ของ ลงการเกษตรครับ ปลูกยางนาเฮ็ด สวนครับ แล้วค่อยเจอกันเรื่อยๆครับ เบิ่งกันไปครับ มาวันนี้ครับแซ่บๆเหมือนกัน โอ้ ของแท้เลยครับเผ็ดของแท้เลย นี่ครับ เจ้าเพีย นะครับ โอ้ ขมแท้ยัง
คนคนใส่หลาย ดีใช่ อยู่เลย ก็แซ่บอยู่
อืม เนี่ยขาดขมมาเลย มึง หัวหน่อย
มันบ่
อืม
ไม่กินมาแห้งบ่ ที่แม่งก็มันค่อย
อืม ทอดด้วย ว่าทอดกับย่าง
มันบ่มีเตา
ย่างกับอบ
ทอดอยู่ให้แข็งให้
อืม แม่งปากบางเฮ็ดไป ว่าแล้ว <laughs> เสียไปเสียมันนะครับเด้ออืม ของหยิบอย่าลืมแนวแก่เขา อืม นี่ครับ ตัวเนี้ยไปย่างหน่อยนึง หรือว่าอบแล้วครับ อืม นี่กรอบ หอม แต่ว่าจะกินแบบเย็บๆเนี่ยคือ เจ้าต้องดี ทักทายกันนะครับอืมตั้งตะผัดบาโลซาจากไปเนี่ยบ่ค่อย ออกงานเท่าไหร่ครับ ผมว่า ก็ มาเบิ่งคลิปเก่าๆก็ รู้สึกว่า ดูเดือดครับหลังจากก็อายอยู่ครับอืม อายโอ้กินไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนะครับต่อไปนี่ก็จะกินธรรมดานะครับไม่ได้พิไอ สายโหดปานใดนะครับอืม กินธรรมดาบ้านเมืองเขาครับ อืม ครับเนี่ย อืม ให้หัวเป็นเจ้าแล้วกัน นี่ก็ได้สบโอกาสพอดีครับตั้งกินกับ ก็คิดว่าจะ ชวนพี่น้องมากินอยู่ มาครับทั้งไก่ทั้งไก่ครับน้ำท่วมบ่ครับอยู่แถวบ้าน เขาว่าขอนแก่นนี่แถวอัน เลี้ยงหน่อยแม่งไง ชนบทครับ น้ำท่วมครับ ผมก็ติดเมืองพ้นเมืองพ้นก็ติดแบงหน่อยครับ หนองสองห้องติดเมืองพ้นครับ มามามา <laughs> กำลังจะจุ <laughs> ไอ้บ้านท่านลงตัวครับให้ผม เพราะว่า กำลังเคลียร์ไอ้ตัวเองอยู่ กันไป ไอ้ยันไอ้ท่านอยู่กันบ้านท่านสบายใจ <laughs> ให้มันไอ้ซาซาก่อน มามาครับไอ้ไอ้ผมว่าไอ้ ว่า ตักบาทเท่าไหร่ก็บอกกันเอาเด้อ <laughs> พูดถึงก็ถือหลายเนาะ เออ
จะจะมุ้งเราไม่พูดครับ
บ่เห็น ยังทอดเนื้อครับ
เพื่อนกับแม่ เนี่ยมันต้องสนุก
ไหน
อันนี้มันน้อยมันน้อยโพดมันบ่ได้มันขาดขาบมันพอดีเบ็ดตัวนี้
อืมอืม
อันนี้มันน้อยแต่เวลามันขาบมันดินมันหลุดหูจะรู้ว่าเบ็ดนั่นต้องแยกไหม
อืม งาม
เพราะมันต้องดุนนี่พอดี
อืม โอ้ย
มันเลยบ่มันจะ
ตัวใหญ่ก็ได้น้อยก็ได้
ง่ายเออ มันน้อยหลายมันขาบแล้วมัน เวลามันดินแล้วมันบ่เกาะมันบ่ดึงบ่ลังอะนะ
อืมอืม
เวลามันดินมันก็สิหลุดง่าย
อ่า มันก่ออยู่แต่มันขาด
แม่น
ขาดปากนะ
เออมันมันบ่ได้
บ่ขอกระดูก
มันบ่ทาง
อืม
มันบ่ได้ทางของตรงว่า ดีๆนี่อยู่เบ็ดเป็นเบ็ดมันดินมันเบ็ดแน่อยู่
อืม
จริงทางเบ็ดนี่มันบ่ได้ดินง่ายเลย แค่ไปเป็นแค่ใส่
มันนี่ถือว่าทักทายนะครับ ขึ้นหน้าเจอไหมครับ อืมหัวกินเรากัน